เรามาทบทวนธาตุห้าธาตุเกื้อหนุนกันนะคะ ธาตุไฟได้รับพลังจากธาตุไม้ ธาตุไม้ได้รับพลังจากธาตุน้ำ ธาตุน้ำได้รับพลังจากธาตุทอง แล้วธาตุทองได้รับพลังจากธาตุดินนะคะ แล้วก็ธาตุดินได้รับพลังจากธาตุไฟค่ะนะคะ ห้าธาตุเนี่ยจะเกื้อหนุนกันไปตลอด ในห้าธาตุเนี่ยเราก็ใช้ผังม้ามังกรมานับจำนวน ธาตุน้ำเนี่ยจะมีจำนวนเป็น 1 กับ 6 ธาตุไฟเป็น 2 กับ 7 ธาตุไม้เป็น 3 กับ 8 ธาตุทองเป็น 4 กับ 9 แล้วก็ธาตุดินเป็น 5 กับ 10 นะคะ เลขคี่เป็นตัวผู้ เป็นผู้ชาย เลขคู่เป็นตัวเมียเป็นผู้หญิง เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเอาธาตุไปแก้เนี่ย เราก็ต้องดูจำนวนด้วยนะคะ ในแต่ละปีเนี่ยจะมีอันตรายอยู่ 7 ชนิดนะคะ ใครอยากรู้อ่านในหนังสือค่ะ เพราะว่าอธิบายยากเป็นภาษาอังกฤษด้วย แล้วก็เรื่องสลับซับซ้อน แต่อาจารย์เนี่ยแปลไว้ให้เสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือปี 2568 ปี 2568 เนี่ยบวกลบกันแล้วได้ธาตุดินโลกหมายเลข 2 นะคะ ได้ธาตุดินโลกหมายเลข 2 ธาตุดินโลกนี่ก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีความเป็นอยู่แบบเหมือนดินเนี่ยติดดินเนี่ยคนเคยรวยก็จนอ่ะคนเคยดังก็ดับอ่ะนะคะ คนเคยเป็นใหญ่ก็ถูกถอดไปติดดินเนี่ยทุกอย่างเกิดแต่ดินนะคะ ในปีธาตุดินโลกเนี่ยเอิร์ธเนี่ยทิศที่เสียสำหรับทุกคนเนี่ยก็คือทิศอันนี้ค่ะ ตะวันตกเฉียงใต้แม่เฒ่าชีวิตสมรสพังกันไปหมดเลยค่ะ มีแต่เรื่องชู้สาวนะคะ มีแต่เรื่องฆ่ากันอะไรกัน เพราะปมหึงหวงนี่แหละ เพราะว่ามันถูกเล็งนะคะถูกเล็งเราดูนะคะ แล้วก็ทิศที่เสียอีกทิศหนึ่งก็คือทิศเนี่ยค่ะ ความรู้อะคนมีความรู้ไปหมดเลยค่ะ ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด เสร็จไปเลยครูบาอาจารย์พระเจ้าอาวาสอะไรหมดหมดความรู้ใช้ไม่ได้เลย เพราะถูกนารีพิฆาต เพราะว่าทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นแม่เฒ่านะคะ ปรากฏว่าธาตุดินเนี่ยย้ายเข้าไปอยู่นะคะธาตุดินเนี่ยย้ายเข้าไปอยู่นะคะในทิศของแม่เฒ่า แม่เฒ่าก็เลย เสีย นะคะ อันนี้เป็นตัวบอกนี่คือทิศแม่เฒ่า เห็นไหมคะชายเล็กเข้าไปอยู่ เนี่ย ชายเล็กเข้าไปอยู่ก็เป็นคู่พิศวาสคู่จิ้นกันเพราะว่า จักรวาลเนี่ย ไปเข้า ทิศของชายเล็ก ไปแทรก เพราะฉะนั้นทิศเสียจึงมีแค่สองทิศ ส่วนทิศอื่นๆเนี่ย เราจะไปได้ไม่ได้เราต้องมาดูค่ะ นะคะ ทิศ ที่ ยังไปได้เนี่ยก็คือทิศตะวันออกเฉียงใต้ นะคะดูผังแรกจะง่ายกว่า ทิศตะวันออกเฉียงใต้อะ เลขที่ไปได้เนี่ยก็คือ รหัส2 4แล้วก็6ไปรวยเลยนะ ใครรู้ว่าตัวเองเป็น246เนี่ย เข้าไปเลย นะคะไปนั่งอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยไปนั่งอยู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้246รวยเลย เห็นไหมคะปกติ2กับ6เนี่ยเข้ามาอยู่ทิศนี้ไม่ได้แต่ตอนนี้มาอยู่ได้ นะคะออกใต้ไปได้แล้วก็เสียสำหรับพวกนี้เลยค่ะอาจารย์ก็ไปไม่ได้ ไปแล้วเน่าเลย ออกเฉียงใต้ ออกเฉียงใต้ก็ประมาณแถว ชนแถวระยองจันทบุรีตราดอะไรพวกเนี้ย นะคะออกใต้ห้ามไป ไปต้องแก้ไขค่ะ แล้วก็ทิศใต้ล่องใต้ไปตามเสียงเพลง คนที่ไปแล้วรวยอ่ะ มีชื่อเสียงโด่งดังมีอิทธิพล ก็คือคนเนี้ยค่ะ1258ไปแล้วดังเลย เคยหงอก็โอ้โหมีอำนาจขึ้นมาแต่3 4 6 7 9เนี่ยไปเดี้ยงเลยอ่ะ อย่าไปทิศใต้จนกว่าจะตรุษจีนปี69นะคะส่วนทิศตะวันออก นะคะทิศตะวันออกเนี่ยดีสำหรับ2358เห็นไหมคะ2358เนี่ยเข้าไปตะวันออกเขาก็ดัง ไปชลบุรีไป อะไรอะตะวันออก ไปทางนู้นน่ะ ทางทิศตะวันออกนะคะ ทาง จับทิศไปเลย คนพวก1 4 6 7 9เนี่ยไปไม่ได้ นะคะเสีย ส่วนทิศเหนือ เนี่ย1258ไปแล้วก็ มีอาชีพ นะคะคนใดตกงานก็ย้ายที่นั่งที่นอนไปทิศเหนือเอาเข็มทิศจับนะคะ อันนี้ต้องทิศจริง เอาเข็มทิศจับเลย ไปอยู่เหนือเลยนะคะ ส่วน 3 4 6 7 9 เนี่ยไปไม่ได้ ทิศเหนือไปไม่ได้ คนอยู่แล้วไม่เป็นไรนะคะ อย่างอาจารย์อยู่เหนือไม่เป็นไร เพราะว่าอาจารย์ไม่ได้ย้ายไปไหน แต่คนที่ย้ายเดินทางขึ้นเหนือขึ้นเหนือก็ระวังนะคะ ตะวันตกก็ดีสำหรับ 1 กับ 3 แต่เสียสำหรับนี่หมดเลยค่ะ 2 4 5 6 7 8 9 เนี่ยอาจารย์ไปได้ทิศเดียวคือตะวันตกเฉียงเหนือ ไปแม่สอดได้ 4 กับ 9 แต่อาจารย์ก็ไม่ไป ปีนี้มันเสียเยอะมากเลย เห็นไหมคะ เราก็จะเห็นโอ้เดือดร้อนวุ่นวายนะคะ คนที่ไปทางตะวันตกเฉียงเหนือไม่ได้ก็คือ 1 2 3 5 6 7 8 อาจารย์เนี่ยปี 2568 ไปได้ทิศเดียว คือตกเหนือนะคะ ไม่ไปก็จบอยู่กับที่นะคะ แล้วก็ไม่นั่งไม่นอนตกเหนือนะคะ